ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กับการแนะนำเกมมือถือนะคะ ในวันนี้แอดมินได้เอาเกมมือถือแนวออฟไลน์ที่เป็น Open World ท่องโลกกว้างภาพสวยน่าเล่นในปี 2025 มาฝากกันนั่นเอง แต่ละเกมที่จะมานำเสนอในวันนี้ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ เพราะแต่ละเกมภาพสวยมากๆ ท่องโลกกว้างกันได้อย่างอิสระ และที่สำคัญเป็นเกมออฟไลน์ที่ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะ เอาล่ะถ้าทุกคนเตรียมพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ เปิดกับเกมแรกนะคะ ก็น่าเล่นกันเลยชื่อว่า Meadowfell เกมนี้เป็นเกมแนวผจญภัย3มิตินะคะที่สวยงาม ความพิเศษของตัวเกมนี้ก็คือ จะไม่มีเป้าหมายอะไรให้เราได้ทำนะคะ หรือว่าภารกิจอะไรนะ เพียงแค่จะให้เราสนุกสนานไปกับการสำรวจโลกที่สวยงาม ที่สร้างขึ้นตามขั้นตอน ซึ่งตัวเราจะได้เล่นเป็นตัวละครมนุษย์ที่ปรับแต่งได้สูง ซึ่งสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เราพบเห็นตลอดการเดินทาง แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะ ไม่ได้มีแค่การวิ่งแล้วก็กระโดดเท่านั้น ตัวเกมก็ยังมีให้เพื่อนๆได้ฟันดาบนะคะ หรือว่ายิงธนู และแม้แต่ปลูกสวนของเราเอง หรือว่าตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครชอบเกมแนว Open World ที่สำรวจโลกกว้างขนาดนี้ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ ต่อมากับเกม 2 ก็เป็นเกมที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดอีกเช่นเดียวกัน ชื่อว่า SAKURA School Simulator เป็นเกมที่จะมอบอิสระนะคะเหนือจินตนาการให้กับทุกคนได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น แล้วสำหรับมือใหม่นั้นก็สามารถฝึกเล่นได้ตามนี้เลยค่ะ กดเริ่มเล่นมานั้น ตัวเกมก็จะพาเรามายืนอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับชุดนักเรียนหวานแหวว ก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ตามใจชอบเลย เมื่อได้ชุดที่ถูกใจแล้วก็ท่องไปโลกอิสระกันได้เลย ก็สามารถขับรถ ปั่นจักรยาน และเกมนี้ก็ยังมีความสนุกอยู่ตรงที่จะมีภารกิจให้เราได้ทำนะคะ โดยก็จะมีpop-up แจ้งเตือนมาว่า ตอนนี้เราต้องเข้าเรียนวิชาไหน ห้องไหน ซึ่งก็ต้องหาห้องเรียนให้เจอ ก็คือค่อนข้างมีอิสระมากมายให้เราได้เลือกทำกันเลยนะคะ ใครที่สนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ มาฟังเกมแนวผจญภัยกันบ้างกับเกม Uncharted Tomb of Creed เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นนะคะ ที่จะให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับการผจญภัยในอียิปต์โบราณ ในฐานะที่เราเป็นนักท่องเที่ยว ที่ได้ถูกผลักดันเข้าสู่เมืองที่ซ่อนอยู่ โดยที่ผู้เล่นนั้นต้องนำทางผ่านตำนานของฟาโรห์ผู้ทรงพลัง แล้วก็ค้นพบสมบัติที่ถูกฝังอยู่ในพีระมิด เกมนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่เข้มข้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตในตำนานปริศนา และก็บอสที่น่ากลัว แน่นอนว่าตัวเกมก็มาพร้อมด้วยสภาพแวดล้อมแบบ Open World นะคะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆ เพื่อนๆคนไหนชอบเกมใน Open World นะคะ ไม่ควรพลาดลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ ต่อกันด้วยกับเกมที่ 4 Sport car 3 เกมนี้เป็นเกมแนวแข่งรถนะคะ หรือว่าจำลองการขับรถที่มาพร้อมด้วยแผนที่โลกแบบ Open World ทุกคนก็จะเห็นตรงหน้าแล้วนะคะว่ากราฟิกก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค และเรายังสามารถปรับแต่งรถของเราด้วยตัวเลือกหลากหลาย แล้วก็ยังแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นนะคะ กับเพื่อนของเราแบบออนไลน์ได้ด้วยนะ ตัวเกมมีความสมจริงแม้กระทั่งเกียร์นะคะ ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์กระปุกให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันได้ตามความถนัดกันเลย ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ยังมีตัวเลือกโหมดกลางวัน ตอนเย็นแล้วก็กลางคืน พร้อมกับอากาศแห้ง ฝนตกแล้วก็หิมะ นอกจากนี้ยังสามารถฟังเพลงโปรดของเราขณะขับขี่ไปด้วย ก็สามารถ port เพลงเข้าไปอยู่ในตัวเกมนี้กันได้เลยนะ ใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ อันดับ 5 Bicycle Pizza ตัวเกมนี้เราจะได้รับบทบาทเป็นพนักงานส่งพิซซ่านะคะ โดยยานพาหนะที่เราต้องใช้ก็คือจักรยาน วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะคะ เริ่มต้นมาจะมีภารกิจให้เราไปรับพิซซ่าตามที่แผนที่กำหนดไว้ หลังจากนั้นก็นำพิซซ่าไปส่งนะคะ และระหว่างทางก็จะมีเวลาที่จำกัดมากๆ ให้เราได้เล่นทำเวลาด้วย interface ต่างๆนะคะ หรือว่าการควบคุมแม้กระทั่งกราฟิกก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะ ถือว่าเป็นเกมออฟไลน์แนว Open World นะคะ ที่ควรมีติดไว้ทุกคนทุกบ้านกันเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆดูตัวอย่างเกมแล้วสนใจ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะ สำหรับเกม 6 นะคะ ก็ขอเชิญต้อนรับสู่โลกแนวเกม Adventure Open World ที่น่าเล่นกันอีกหนึ่งตัวเกม กับ Zaptiye นะคะ เกมที่จะให้เพื่อนๆดำดิ่งสู่โลกการต่อสู้กับอาชญากรรมสุดย้อนยุค ตัวเกมนั้นจะมีความคลาสสิกมากๆ ที่ก็จะให้เรานึกถึงเกมบนเครื่อง PlayStation กันเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นของเกมนี้นะคะ จะอยู่ที่รูปแบบธีมเกม ก็จะเป็นสไตล์เก่าที่มองเห็นชัดตั้งแต่การแต่งตัว อาวุธที่ใช้ กระทั่งการขี่ม้าผจญภัยแบบคลาสสิก มีสถาปัตยกรรมสวยๆให้ได้เสพกันด้วยนะ แล้วก็ยังจะมีความเป็นแอคชั่นนะคะ ตามด้วยการผจญภัยสุดท้าทาย การต่อสู้ของตัวละคร จะมีการตั้งแต่ใช้ปืนพกนะคะ ประเภทต่างๆ ใช้มีดหรือกระทั่งต่อสู้ด้วยระยะประชิดก็มี ถ้าสนใจดาวน์โหลดติดมือถือกันไว้เลยนะคะ ต่อกันด้วยกับอันดับ 7 Van Life Simulator เกมนี้เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะคะที่เล่นสบายๆ ซึ่งมาพร้อมด้วยรูปแบบ Open World นะ โดยที่ตัวเกมนั้นจะให้เราได้ออกสำรวจธรรมชาติ หรือว่าสถานที่ต่างๆ ไปคอยถ่ายภาพนะคะ หรือว่ารับจ็อบทำภารกิจที่เกมกำหนดให้ แถมที่สำคัญตัวเกมก็ยังเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะ ซึ่งในด้านการเล่นก็เข้าใจไม่ยาก มี interface ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเป็นมิตร มีภารกิจมินิเกมให้ทำได้เรื่อยๆหลากหลาย แถมก็ยังมีการให้เราได้ขับรถบ้านเดินทางพร้อมกับฟังเพลงชิลๆแบบผ่อนคลาย ใครที่หาเกมอะไรแปลกๆเปลี่ยนบรรยากาศแก้เลี่ยน ตัวเกมนี้นะคะถือว่าน่าสนใจนะ เกมอันดับ 8 No Robots No Life ในตัวเกมนี้เราจะได้รับบทบาทเป็นหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งก็จะมีแขนขาและก็ร่างกาย ที่สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกับหุ่นยนต์ตัวอื่นๆ ซึ่งแขนขาเหล่านี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติและก็ฟังก์ชันที่เป็นเอกลักษณ์นะ ซึ่งการผสมแล้วก็จับคู่แขนขาที่แตกต่างกัน ก็จะได้รับความสามารถพิเศษ สามารถมีตั้งแต่การเอ็กซเรย์ plasma shield ลายพรางล่องหน และก็การมองเห็นตอนกลางคืนนะคะ ส่วนระบบอื่นๆของตัวเกมนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้คล้ายๆกับ GTA เลย เพราะว่าก็สามารถที่จะไปทำลายหุ่นยนต์ตัวอื่นๆนะคะ หรือจะป่วนเมืองใช้พวกอาวุธต่างๆในการทำลายเมืองก็ได้เช่นกัน กราฟิกก็ทำออกมาในค่อนข้างโอเคเหมาะกับเกมออฟไลน์มากๆ ถ้าชอบลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ สำหรับในอันดับที่ 8 Dogan Simulator 2 เป็นเกมแนวจำลองการขับรถอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่ไม่ธรรมดามากๆก็คือกราฟิกทำออกมาได้สวยงาม และก็สมจริงกันสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงการควบคุมยานพาหนะนะคะ กลไกการขับขี่ตามหลักฟิสิกส์ที่ช่วยให้เรานะคะได้สัมผัสกับทุกรายละเอียดในตัวเกม แน่นอนว่าการสำรวจจะเป็นแบบ Open World ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระไปรอบๆเมือง สัมผัสกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ค้นพบสถานที่ที่ซ่อนอยู่ โหมดเกมไม่ได้มีเพียงแค่ให้เราได้ขี่ชมเมืองเท่านั้นนะคะ ยังมีภารกิจที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่น ปรับแต่งยานพาหนะได้ตามใจชอบ ซึ่งใครดูตัวอย่างเกมและสนใจสามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นได้นะตอนนี้เลยนะ สำหรับอันดับ 10 Grand Street Racing เรามาปิดกันด้วยกับตัวเกมที่ภาพสวยสุดๆกันไปเลยนะคะ กับเกมจำลองการแข่งรถ หรือว่าการขับรถท่องไปในเมือง ด้วยแผนที่โลกเปิดกว้างที่กว้างใหญ่ และก็โหมดการแข่งรถที่หลากหลาย เป็นเกมที่ครบเครื่องมากๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้โลกแบบ Open World ตัวเกมนี้ก็มี อยากได้ความสมจริงตัวเกมนี้ก็มี หรือว่าอยากได้โหมดการแข่งขันที่หลากหลาย ตัวเกมนี้ก็มีอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบ Drift Drag Race Street Race และก็ Time Trials บอกเลยว่าจัดเต็มทุกองค์ประกอบจริงๆนะคะ ยังมีอีกมากมายที่แอดมินไม่สามารถพูดจบได้ในคลิปเดียว เพื่อนๆต้องไปลองเอาเองนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปและลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ปิดจบกันไปแบบสวยๆกันเลย หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับตัวคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ แล้วก็ปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราในการทำคลิปกันต่อไปด้วยค่ะ หรือว่าใครที่ติดตามแอดมินอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะ ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ